วิชาอดทน สิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากสุมาอี้ ในวรรณกรรมสามก๊ก ก๊กของเล่าปี่ เป็นก๊กที่เริ่มก่อร่างสร้างตัวจากสามผู้ก่อตั้งได้แก่เล่าปี่ กวนอู และเตียวหุย โดยจุดเด่นของเล่าปี่ก็คือความเป็นที่รักใคร่ของเหล่าอาณาประชาราษฎร์ มีคุณธรรม ปณิธานอันยิ่งใหญ่ ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น อีกทั้งสามารถดึงคนเก่งๆเข้ามาทำงานมากมาย ดังนั้นเมื่อทุกอย่างสุกงอม ก๊กของเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ก๊กของโจโฉ วุยก๊ก มีจุดเริ่มต้นจากการที่สามารถเข้าสู่อำนาจรัฐได้ และอาศัยศูนย์กลางอำนาจรัฐสร้างความยิ่งใหญ่ของตนเอง ประกอบกับบุคลิกความเป็นผู้นำที่ฉลาดปราดเปรื่องทั้งบุญและบู จึงทำให้ก๊กของโจโฉแข็งแกร่งที่สุดในเวลานั้น ส่วนก๊กของซุนกวน ง่อก๊ก เป็นผู้นำที่มีอายุน้อยที่สุด และเติบโตมาท่ามกลางก๊กที่พ่อกับพี่ชายได้ก่อร่างสร้างจนมั่นคงแล้ว และง่อก๊กนั้นมีที่ตั้งทำเลทอง ทำให้ซุนกวนกลายเป็นผู้สืบทอดที่สานต่อและใช้ความสามารถรอบด้าน ยิ่งทำให้ง่อก๊กเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีก แต่ถึงแม้ตระกูลเล่า ตระกูลโจ และตระกูลซุนจะรบห้ำหันกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเป็นเวลายาวนาน ก็ไม่มีตระกูลใดที่รวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้ กลับกลายเป็นตระกูลซูมาของซูมาอี้หยิบชิ้นปลามันที่สุดท้ายแล้วส่งต่อรุ่นหลานซูมาเอียน รวบรวมแผ่นดินจีนไปในที่สุด ในวรรณกรรมสามก๊กซูมาอี้ถือได้ว่าเป็นคู่ปรับคนสำคัญของขงเบ้ง โดยตระกูลของเขารับราชการในราชสำนักมาอย่างยาวนาน และเมื่อโจโฉเข้ากุมอำนาจเบ็ดเสร็จในเมืองหลวงได้สำเร็จ ซูมาอี้ก็กลายเป็นคนสำคัญในก๊กของโจโฉไปโดยปริยาย ถึงแม้จะมีความฉลาดล้ำเลิศ แต่โจโฉก็ไม่เคยไว้วางใจ รวมถึงตัวซูมาอี้เองก็ระมัดระวังไม่กล้าโชว์ของออกมามากนัก เพราะรู้ดีว่าโจโฉนั้นเป็นคนขี้ระแวงและอ่านใจคนเก่ง แต่ก็ไม่อยากให้ใครโดดเด่นเก่งเกินหน้าเกินตา ดังนั้นในช่วงที่โจโฉครองอำนาจ ซูมาอี้จึงไม่ค่อยมีบทบาทมากนัก กระทั่งโจโฉเสียชีวิต ก็ได้สั่งเสียกับโจผีบุตรชาย อย่าไว้วางใจซูมาอี้เด็ดขาด กว่าที่ซูมาอี้จะมีโอกาสได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ อายุก็ล่วงเลยเข้าสู่วัยกลางคน ในสมัยที่โจยอยเป็นจักรพรรดิ เวลานั้นตัวของขงเบ้ง ซึ่งรู้ตัวว่าสุขภาพกำลังย่ำแย่ คงอยู่ได้อีกไม่นาน จึงพยายามบุกวุยก๊กครั้งแล้วครั้งเล่า หมายจะเผด็จศึกให้ได้ก่อน แล้วรวบรวมแผ่นดินตามปณิธานของเล่าปี่ ก่อนที่ตัวเองจะจากโลกนี้ไป ในการต่อสู้กัน แม้ด้านสติปัญญาของสุมาอี้ดูจะเป็นรองขงเบ้ง แต่ก็ไม่ถึงขั้นทิ้งห่างกันมากนัก โดยสุมาอี้ดำเนินการต่างๆด้วยความรอบคอบระมัดระวังและมีน้ำอดน้ำทน เปรียบได้ว่าตัวสุมาอี้นั้นชอบเน้นตั้งรับส่วนขงเบ้งนั้นเน้นกลยุทธ์รุกฆาตจึงทำให้รอดพ้นหมากกลของขงเบ้งมาได้หลายครั้ง เช่นตอนที่ขงเบ้งสั่งให้ทหารไปตะโกนยั่วยุให้สุมาอี้ออกรบและให้คนนำเสื้อผ้าสตรีไปมอบให้ พร้อมคำกล่าวว่าถ้าไม่กล้าออกมาสู้ก็ให้นำชุดไปใส่ซะโดยมีเหล่าขุนพลทหารโห่ร้องกันอย่างสนุกสนาน สุมาอี้แม้จะโกรธ แต่ก็พยายามข่มอารมณ์ความรู้สึกและหลอกถามจนทราบว่า ขงเบ้งนั้นตรากตรำทำงานอย่างหนักจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนนำไปสู่ปัญหาด้านสุขภาพที่คาดว่ากำลังจะย่ำแย่ กลยุทธ์ที่สุมาอี้ใช้ตอบโต้ในเวลานั้นก็คือการสงบนิ่ง อยู่ในฐานที่มั่นอย่างอดทน ปล่อยให้เวลาและอาการป่วยใช้บีบบังคับให้ขงเบ้งต้องถอยทัพกลับไปเอง ทำให้สุมาอี้สามารถรักษาแผ่นดินบุยก๊กไว้ได้ กระทั่งต่อมาในศึกครั้งสุดท้ายขงเบ้งก็เสียชีวิตจากปัญหาสุขภาพกลางสนามรบ หลังจากขงเบ้งเสียชีวิต ก็แทบไม่มีสงครามระหว่างก๊กแต่ละก๊กมุ่งไปที่การจัดการภายใน ซึ่งจากผลงานสุมาอี้ก็ทำให้เขามีความดีความชอบเป็นอย่างมาก ได้รับการเลื่อนตำแหน่งจนมีอำนาจบารมีสูงส่งทั้งในฝั่งของทหารและพลเรือน ต่อมาเมื่อโจยอยเสียชีวิตโจฮองบุตรบุญธรรมก็ขึ้นครองแผ่นดิน โดยในเวลานั้นสุมาอี้กับโจซองหนึ่งในคณะผู้สำเร็จราชการมีอำนาจบารมีที่สูสีกันแต่โจซองได้เปรียบจากการเป็นเชื้อพระวงศ์แซ่โจ โดยใช้แต้มต่อดังกล่าวลิดรอนอำนาจของสุมาอี้ และเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวสุมาอี้จึงตัดสินใจลาออกจากราชการ อ้างว่าป่วยขอกลับไปรักษาตัวที่บ้าน โดยบุตรทั้งสองก็คือซูมาสูกับซูมาเจียวก็ลาออกตามไปด้วย โดยอ้างว่าเพื่อไปดูแลพ่อ แต่ถึงแม้จะกำจัดตระกูลซูมาจนพ้นเส้นทางแห่งอำนาจไปแล้ว ก็ยังไม่ไว้วางใจยังส่งคนไปเฝ้าติดตามดูความเป็นอยู่ของซูมาอี้ ดังนั้นเพื่อให้โจซองตายใจนอกจากแกล้งป่วยหนักแล้วเขายังแสร้งเสียสติเป็นคนฟั่นเฟือนสายตาฝ้าฟาง โดยเขาต้องอดทนอยู่ในสภาพคนป่วยเสียสติเป็นเวลาร่วมสิบปี กว่าจะทำให้โจซองหลงเชื่อและตายใจ แต่นั่นก็เป็นภาพเบื้องหน้าที่สุมาอี้ต้องการให้โจซองเห็น ส่วนฉากหลังเขากับบุตรชายทั้งสองได้ซ่องสุมกำลังพลและวางแผนร่วมกับขุนนางจำนวนหนึ่งเพื่อรอวันเผด็จศึก และแล้ววันนั้นก็มาถึงเมื่อโจซองนำโจฮองไปปฏิบัติการภารกิจนอกวัง สุมาอี้กับพวกก็ก่อการปฏิวัติยึดอำนาจโจซอง ทำให้ตระกูลสุมากลับคืนสู่เส้นทางอำนาจอีกครั้ง โดยครั้งนี้สุมาอี้มีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และเป็นการวางรากฐานที่สำคัญในการสืบทอดอำนาจของตระกูลสุมา ทั้งในการสยบจกก๊กกับง่อก๊กและโค่นล้มราชวงศ์โจ ก่อนที่สุมาเอียนหลานของเขาจะขึ้นเป็นฮ่องเต้รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้สำเร็จ สุมาอี้เป็นตัวอย่างคนที่อดทนอย่างยิ่งยวด อดทนต่อการถูกเหยียดหยาม แม้ขงเบ้งจะส่งชุดสตรีมาเย้ยสุมาอี้ก็ยังสวมใส่อวดเหล่าทหาร อดทนต่อความทะเยอทะยานของตัวเอง เขาไม่เร่งร้อนที่จะแสดงตัวในสถานการณ์ที่ยังไม่พร้อม อดทนต่อการรอคอยที่ยาวนาน แม้ว่าจะถูกระแวงจากคนในตระกูลโจโฉหลายครั้ง ตั้งแต่รุ่นทวดโจโฉยันรุ่นเหลนโจหอง ถูกปลดออกถูกโยกย้ายไปนั่งตบยุงแสงนอนติดเตียงอยู่กับบ้านนานนับปี ในที่สุดผลแห่งความอดทนทั้งปวงก็ส่งผลให้วันเวลาที่เหมาะสม เมื่อโอกาสมาถึงเขาก็ไม่ปล่อยให้มันผ่านไปเลยแม้แต่วันเดียว การทำการยึดอำนาจทั้งหมดในวุยก๊กแบบสายฟ้าแลบ จริงอยู่ว่าตลอดชีวิตของซูมาอี้จะฟาดฟันกระบี่แค่ครั้งเดียว แต่เขาใช้เวลาลับคมกระบี่นานนับสิบปี ความอึดผิดมนุษย์มนาของซูมาอี้ทำให้เขาชนะพญามังกรหลับอย่างขงเบ้ง ฮุบกลืนเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่โจโฉสร้างมา และวางรากฐานให้ตระกูลซูมาเป็นผู้ชนะตัวจริงในสามก๊ก ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับคลิปใหม่ๆ วันนี้นั้นต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ